มาลัยทองคือตัวที่อยู่ ทางซ้ายมือเรานะคะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเมื่อกี้เจอกันที่ในไลฟ์ของน้องหมูมาแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์อัปเดตอาการในส่วนของน้องน้ำทิพย์นะครับและตอนนี้เนี่ยผมมีคุณหมออีกหนึ่งท่านมาแนะนำก็คือคุณหมอเนตตี้นะครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ผมหมอนัตตี้นะครับผม
Hi everyone, you can see me at the live show for the in the pit that we rescued yesterday, and today now we gonna show you about the Namtip and update about all the things about Namtip that you would like to know, and some of the followers would like to know about the nanny of the Namtip, because we talked about the Mintra first, and then today we're gonna introduce you about the new one that is มาลัยทอง คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ของน้ำทิพย์แม่รับเนี่ยของเขาจะมีลักษณะแม่รับหลายๆตัวในโขลงช้างเนี่ยเขาจะเลือกกันเองว่าตัวไหนเนี่ยที่เหมาะสมกับตัวเขานะฮะ
อ๋อ ครับ
คุณคิดว่า เป็นยังไงบ้างณตอนนี้
ณตอนนี้นะครับก็จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของ น้องน้ำทิพย์นะครับกับแม่รับใช่ไหมครับแม่รับกับของเขาก็คือ
ใช่ครับแม่รับ ตอนแรกเนี่ยเราให้แม่รับของเขาคือคุณมินตราเรียกว่าคุณมินตราก่อน
คุณมินตราคุณมินตรา
ทีนี้เนี่ยเราพบว่าหลังจากที่คุณมินตรามาทำความรู้จักกับน้ำทิพย์แล้วสักครู่แล้วเนี่ยได้สักระยะหนึ่งปรากฏว่ามีแม่รับท่านใหม่เข้ามาแม่รับท่านใหม่ชื่อคุณมาลัยทอง
ครับ อ่า คุณมาลัยทอง
ทีนี้เนี่ยน้ำทิพย์แสดงอาการที่รักมากๆมาก
ครับ
lover มากกว่าคุณมินตราอีกนะฮะเดี๋ยวทีนี้เราจะเล่าประวัติว่าคุณมาลัยทองคือใครเดี๋ยวอาจจะต้องเรียนเชิญผู้ก่อตั้งของเรานะครับคุณแสงเดือนชัยเลิศมาอธิบายว่า
ครับ ครับผม
คุณน้องที่ชื่อน้องมาลัยทองเนี่ยคือใครนะฮะ
น้องมาลัยทอง
สวัสดีค่ะก็ตอนนี้ถ้าทุกคนจะเห็นนะคะว่าเราอยู่ใกล้ น้ำทิพย์มากๆเมื่อก่อนนี้เวลาเราจะไลฟ์น้ำทิพย์นะคะคุณหมอจะต้องวิ่งกันหาทางวิ่งกันต้องไปอยู่ที่เกาะกำบังใช่ไหมคะแต่วันนี้ก็ไม่ต้องเลยเราอยู่ใกล้ๆมากเลยนะคะก็ แนะนำมาลัยทองมาสามวันแล้วแล้วก็มาลัยทองก็ไม่ยอมวันนี้น่าจะ เป็นคืนแรกที่น้องจะนอนกับน้ำทิพย์แม่มาลัยทองจะนอนเฝ้าน้องน้ำทิพย์นะเพราะว่าแกไม่ยอมจากค่ะแล้วก็น้ำทิพย์รักมาลัยทองมากค่ะรักมากกว่ามินตาเพราะว่ามาลัยทองเป็นช้างอาวุโสถึงไม่อาวุโสที่สุดการแบ่งชนชั้นของช้างอ่ะจะมีเขาจะมีพี่เลี้ยงอันดับหนึ่งพี่เลี้ยงอันดับสองพี่เลี้ยงอันดับสามเนี่ยที่จริงเราก็กะว่ามาลัยทองจะต้องเป็นพี่เลี้ยง มินตาจะต้องเป็นพี่เลี้ยงอันดับหนึ่งเพราะมินตาเป็นช้างที่สุภาพที่สุดแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าน้องน้ำทิพย์จะรักมาลัยทองพูดกับมาลัยทองทุกวันพูดในหลายๆเสียงด้วยนะคะ มาลัยทองเป็นใครนะคะมาลัยทองเนี่ย ซึ่งเราจะเอา แนะ ก่อนหน้านั้นจะ คิดนิดหนึ่ง To everyone is we have Malai Thong, one of the friend of Minta now, come to join with Namtip family, and we are stay very close to them. And Namtip is totally change her behavior. She less aggressive and she not angry. She's totally calm and relaxed and accept the hurt. And when we have introduced Minta to her, we think that it's very important that we have to start to introduce the next one, one by one, step by step. So we introduce Pornsawan, and then this one is Malai Thong. But suddenly when we introduce Malai Thong, she fall in love with Malai Thong and accept her as a real mother. And Malai Thong very calm down, and she really love and touch, and she don't want to leave to go back to her shelter. Even friend call her, and this is good. Like she already admit that she adopt Namtip completely to be her daughter, and Namtip completely feel secure and more relaxed. And I think everyone know that Malai Thong is one of the landmine victim. She injury in her leg, in the right back foot, where she get injury by landmine during she worked for the logging along Thailand and Myanmar border. And we still treatment her and use laser to help her continually. But her heart, her mind is really gentle. She might not gentle like a Minta, but when she accept Namtip, which is we quite surprised. She quite protection Minta, and she love Minta. She don't want Minta to lose Minta to any other friend. But to compare that Pornsawan even more protection, but she opened her heart to accept Namtip, which is beautiful, and we are now completely very happy and feel relaxed with Minta. ค่ะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะมาลัยทองเป็นใครวันนี้น้ำทิพย์ยอมรับมาลัยทองแล้วมาลัยทองก็ไม่ได้รับน้ำทิพย์ เป็นเหมือน ลูกบุญธรรมรับเหมือนลูกจริงๆนะคะเราก็มีความอดทนอย่างสูงเพราะอายุแก่มากกว่ามินตราเราแนะนำมินตราแล้วนะคะเราก็พยายามที่จะ ให้เขานะคะ ได้รู้จักกันแต่ปรากฏว่าน้ำทิพย์นะคะเขาจะรักมาลัยทองมากเพราะมาลัยทองมีความอดทนกับน้ำทิพย์มากเลยแล้วน้ำทิพย์อ่ะก็จะรู้สึกว่ามาลัยทองเหมือนแม่นะคะมาลัยทองเป็นช้างที่โดนระเบิดนะคะขาจะพิการข้าง ขาขวาหลังนะคะจะพิการแล้วก็จริงๆแล้วมาลัยทองก็จะห่วง มินตราแต่วันนี้ปรากฏว่าพอมาอยู่กับน้ำทิพย์มาลัยทองไม่อยากจากน้ำทิพย์ ก็วันนี้คงจะเป็นวันแรกที่ต้องนอนเฝ้าให้เขานอนเฝ้ากันแล้วมีควานอยู่ด้วยนะคะ ก็คงเป็นวันแรกที่ น้ำทิพย์จะมีแม่มายืนเฝ้าเขาในเวลานอนหลับ ก็ถ้าเกิดมาลัยทองอยู่ตรงนี้ มินตราก็สามารถอยู่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าแต่ช้างที่จะเรียกหามินตราก็จะเป็นพรสวรรค์นะคะกับแม่กระแตก็คอยดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียกมินตราก็ต้องอาจจะต้องกลับไปแต่มาลัยทองไม่เป็นไรค่ะเขาสามารถอยู่ดูแลน้องน้ำทิพย์อาจจะเป็นคืนแรกที่น้องน้ำทิพย์มีแม่นอน ทางซ้ายมือเรานะคะแล้วก็ หูแหว่งนะคะเป็นช้างลากไม้มาก่อนแล้วก็โดนบาดเจ็บจากโดนกับระเบิดนะคะก็เป็นหนึ่งใน5ช้างที่เรามีอยู่ที่นี่ที่บาดเจ็บจากกับระเบิดนะคะ ก็ตอนนี้เห็นไหมคะว่าน้องน้ำทิพย์สีแดงเริ่มสีแดงแล้วเริ่มกลมกลืน กับแม่ๆแล้วนะคะ This is I just explained that tonight Malai Thong maybe will stay. We depend up to her because later Kate and Pornsawan will cry for Mintra. She might leave to go back to stay with them, but Malai Thong she won't leave. She will stay here, and will be the first night that Namtip will stay with her adopt nanny. But Malai Thong, the way that she taking care of Namtip, really patient, more patient than Mintra. And she whatever Namtip disturb her or annoy her, Namtip sometimes touch her leg quite a lot, touch her tail quite a lot. She don't kick. She will allow Namtip to do. Minta sometimes she will kick Namtip if Namtip annoy her. And but she discipline and she teach Namtip quite a lot to discipline her. So this is I just would like to update to you that is finally that is she almost win the heart of now is half of the herd. We hopefully that is we will let her out soon after we get over half, like a 60% of the herd except her. Then Namtip will go out and will walk to the field and play the mud bath and can swim in the river. So this is an update today. ก็ตอนนี้เราก็พา แม่รับนะครับพี่เลี้ยงมารู้จักกับน้ำทิพย์ เมื่อเราได้เอามาเกินครึ่งโขงแล้วนะคะ เราก็จะเอาช้างที่ตัวที่ ดุที่สุดนะคะมารู้จักกับน้ำทิพย์เพราะว่าอย่างน้อยตอนนี้น้ำทิพย์ก็จะมี พี่เลี้ยงนะคะคอยปกป้องแล้วหลังจากนั้นเราจะทิพย์ออกสู่ แล้วก็ไปว่ายน้ำจากข้างนอกไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำ ในสระว่ายน้ำอีกแล้วนะ แม่ ทองก็เป็นช้างที่อดทนมากไม่ว่าน้ำทิพย์จะจับเท้าที่บาดเจ็บของเธอกี่ครั้ง น้ำทิพย์จะหมกมุ่นอยู่กับหางนะคะก็คือ หางมาลัยทองหางมินตราน้ำทิพย์จะจับตลอด เหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้มีหางแล้วพอเวลาจับมินตราก็จะหงุดหงิดหลายครั้งเพราะมินตราก็ยังเป็นช้างสาวอยู่นะคะมินตราก็บางครั้งก็จะเตะน้องนะคะเพื่อเป็นการสั่งสอนแต่ไม่ทำรุนแรงก็จะเตะบ้างจะใช้งวงฟาดไปบางครั้งนี่ค่ะจะสังเกตเห็นไหมคะว่า เขาก็จะจับโน่นจับนี่เอางวงล้วงโน่นล้วงนี่แล้วมาลัยทองอดทนมากค่ะไม่ทำอะไรแต่ณสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้น้ำทิพย์จะพูดตลอดค่ะจะพูดพูดพูดกับแม่รับของเขาแล้วก็ พูดยังไม่พอนะคะก็จะออกเสียงแปลกๆมาด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็จะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าน้ำทิพย์เขาจะมีพฤติกรรมคืออ้อนแม่นะคะแล้วก็จะพยายามบอก กับแม่ว่าเขาไม่ทำอะไรนะเขาแค่อยากจับ น้องน่ารักมากตอนนี้ น้องไม่ดุแล้วนะคะ พวกเรานะยืนใกล้ๆน้องนั่งใกล้ๆน้องได้เมื่อก่อนนี้ เวลาเราจะมาไลฟ์น้ำทิพย์เราต้องอยู่ไกลๆแล้วก็เตรียมวิ่งหนีกันหมดตอนนี้คุณหมอทุกคนก็อยู่ใกล้ที่สุดนะคะก็นี่เป็นอัปเดตวันนี้เดี๋ยวคุณหมอ ก็เรามีคุณหมอนะคะคุณหมอนัตตี้กับคุณหมอแทนซึ่งก็จะมาไลฟ์ให้ฟังบ่อยๆนะคะแม่เล็กอาจจะไม่ได้มาบ่อยมากตอนนี้ก็มอบให้คนรุ่นใหม่คุณหมอนะคะมาแล้วก็บางอย่างก็แม่เล็กจะมาเสริมให้ในกรณีของประวัติช้างว่าแม่เล็กขึ้นช้างขึ้นรถช้างทุกครั้งแล้วก็ไปช่วยเหลือทุกครั้งสังเกตนะคะน้องพูดนะพูดมากพูดน่ารักมากนะพูดตลอดตอนกลางคืนก็พูดแล้วเสียงมาแปลกๆนะคะมีเสียงหลายเสียงแล้วก็บางครั้งเสียงออกมาเหมือนเสียงคนนะคะก็ แล้วเวลาตื่นเต้นน้องจะคุยกับแม่รับทั้งคู่น่ารักมากแล้วก็เวลาพรสวรรค์มาน้องก็จะพูดอีกเสียงหนึ่งค่ะ ก็ ตอนนี้ก็เราจะไปทุกคนได้ฟังเสียงน้องก่อนนะคะดูพฤติกรรมของช้างจับตาไปแล้วเดี๋ยวสักครู่คุณหมอสองคุณหมอนะคะก็จะมา ท่านมีคำถามอะไรนะคะถามเข้าไป ในคอมเมนต์เดี๋ยวคุณหมอจะตอบนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ถามว่ามาจาก same herd หรือเปล่าบอกใช่มาลัยทองกับมินตรามาจาก โขลงเดียวกันในคำถาม They are the same herd.
มีคำถามเข้ามานะครับว่ามินตรากับมาลัยทองมาจากโขลงเดียวกันหรือเปล่าคำตอบคือใช่นะครับ We have one question that Mintra and มาลัยทอง they are still in the same herd. Yes, they are still in the same herd.
If you have any question, you can type in the comments below on the live stream, and then we will answer you all the questions.
ถ้าสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวทางเราก็จะคัดเลือกคำถามขึ้นมา เพื่อที่จะทำการตอบให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ
อัปเดตอาการในส่วนของร่างกายของน้องนิดนึง ตอนนี้น้องเขาอายุผ่านมาอยู่ที่กับเราได้ 1 เดือนกับอีก 2 สัปดาห์แล้วก็คือเดือนครึ่งนะครับ พฤติกรรมต่างๆ คือเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมากๆ อย่างเช่นที่เราเห็นได้ชัดก็คือการพักขาของเขาไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีความเจ็บปวดแล้ว ข้อที่ 2 ก็คือสภาพร่างกายขึ้นมา body condition score ผมแจ้งว่าในครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 3 แล้ว
So Dr. Tan said that Namtip has stayed at ENP for like
Around 1.5 months.
around 1.5 month already, and the health condition of Namtip is changed quite a lot about like her behavior, like she's don't have any lameness anymore and have like the body condition score is increasing.
Yes, the body condition score increasing from 2 because all overall for we have the scaling for 1, 2, 3, 4, 5. The 5 is maximum. But the first time that the Namtip came here, she has the body condition score around 2. But now the body condition score she has improved around 3. It's the normal size and normal score for an elephant. And we can the first time that we put it, that we spotted in the shoulder area, the ribs area, and the hip area, and also in the spine area that is not fulfilled with the muscle. But today is the fulfilled with the muscle and completely.
อ๋อก็คือตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามีลักษณะของ body condition score นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับในครั้งแรกที่น้องน้ำทิพย์มาเนี่ยครับก็จะเป็น body condition score อยู่ที่ประมาณ2นะครับจาก5เนาะทีเนี้ยตอนเนี้ยสกอร์ทั้งหมดนะครับขึ้นมาเป็นประมาณ3แล้วนะครับก็คือในครั้งแรกที่มาเนี่ย body condition score 2นี่ก็เราก็จะเห็นเป็นปุ่มกระดูกนะครับของน้องที่บริเวณสะโพกหรือว่าในส่วนของสันหลังเลยนะครับแต่ว่าพอขึ้นมาเป็นในส่วนของระดับที่3เต็ม5แล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระดับทั่วไปเป็นระดับปกติของน้องช้างทั่วไปนะครับ Body Condition Score สามารถใช้ในน้องหมาน้องแมวได้นะครับส่วนใหญ่ก็ normal line นะครับก็จะอยู่ที่3เนาะอันนี้ก็คือตัวกระปุ่มกระดูกเนี่ยก็จะเติมเต็มขึ้นมาแล้วครับผม
สังเกตว่าตอนนี้น้องจะมีความสุขมากๆกับการเห็นไหมก็คือน้องเขาจะพยายามใช้งวงของเขาจับแล้วก็สัมผัสในตัวของแม่มาลัยทองมากขึ้น นั่นก็คือเขารู้สึกรักกับแม่มาลัยทองมากๆ
So Dr. Tan said that Namtip is like to be use her
Purposely.
purpose to touch the Malai Thong like in the leg, in the tail, that Show that Namtip is have a love with Malai Thong very much.
ตอนนี้น้องสามารถลงน้ำหนักได้ตามปกติแล้ว ความเจ็บปวดไม่มีแล้วนะฮะ หลังจากที่เราทำการรักษาและให้ยาวิตามินบำรุงต่างๆ นานา After a month ago that we gave the all very a lot of the supplemented vitamins and it's like a fruit and food for an elephant, and she loved and enjoyable a lot for the thing that we gave and
หนักเพิ่ม
เพิ่มประมาณ 100 กว่า
ประมาณ 100 กว่า
One of the comments
เดี๋ยวเราจะไปชั่ง
มีคำถามเข้ามาว่า ตอนนี้น้องน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่แล้วจากวันแรก ๆ เพิ่มประมาณกี่กิโลนะฮะ
ครับ
น่าจะโดยประมาณเนี่ยราวๆคร่าวๆเมื่อชั่งเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อน อยู่เพิ่มมาประมาณอีก 100-150 กิโลมันคร่าวๆนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะทำการ recheck อีกวันถัดๆไปว่าจริง ๆ แล้ว exact จริงเนี่ยน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่
สามารถเกิดขึ้นได้
ครับผม How many weight that Namtip gained, like from first came to ENP to present time? Namtip have a weight
That we have waiting.
have weighing around 1 or 2 days ago, and the weight is
Is it
increasing for
around 100?
around 100 to 150
Yeah, but
kilograms.
yeah.
But we will go let Namtip check again, maybe tomorrow.
Yeah, maybe tomorrow to what exactly the weight that she has. And one more question that she asked about the tail that her tail that was cut and shorter than the normal. Is it can be reproduced or can be something production or things สามารถที่จะหางเพิ่มขึ้นได้ไหม
ครับ จริงๆแล้ว
หางที่ถูกตัดไป
โดยตาม
แป๊บนึงฮะคำถามภาษาไทยก็คือเมื่อกี้มี
ครับผม อ๋อ
ในคอมมีคำถามในช่องคำถามเข้ามาว่าหางของน้องเขาที่ถูกตัดไปเนี่ย จะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้ไหม
ครับ
หรือทำขึ้นมาได้ไหมคำตอบคือ
คำตอบก็คือจริงๆแล้วหางของน้องช้างนะครับถ้าสมมุติว่ามีการขาดหรือแหว่งไปก็จะไม่สามารถที่จะงอกเพิ่มให้ยาวกลับมาเท่าเดิมได้แต่ว่าทีนี้ก็จะมี บาดแผลนะครับก็จะสามารถค่อยๆรักษาตัวเองจนหายได้นะครับผม
Elephant language เวลาช้างพูด ที่แตกต่างกันอะเหมือน จะถามคุณแม่เล็กขอไปถามแม่เล็กได้ ว่าเวลาออกเสียงต่างๆกันอะ meaning ต่างกันใช่ไหม เวลาช้างสื่อสารไม่ผิด
So
มีคำถามจากทางด้านใน inbox แล้วก็กล่องข้อความนะครับ
Inbox
ถามว่าเวลาช้างออกเสียงขึ้นมาเนี่ย แต่ละเสียงที่ออกไปมีความหมายหรือว่าภาษาที่แตกต่างกันใช่ไหม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนักพฤติกรรมศาสตร์ก็คือคุณแม่เล็กแสงเดือนชัยเลิศนะครับเดี๋ยวจะมาเป็นคำตอบให้
ครับผม ครับ In English, one question about the sound of elephant, that when elephant produce sound is different between like this sound and this sound, that we have like professional about elephant behavior. คุณแสงเดือนชัยเลิศ will answer this question.
Hi, hello. So they said that is, no, I'm not an expert, but I stay with them for long time, and this is what is the sound and behavior that is she tried to greet Malai Thong. It's all the time that is from Namtip. I also every day I came here to learn about her and try to learn her sound. She have quite very unique sound, and sometimes when she speak, she speak a word of a human, which is I'm not sure that is she remember she get some word from get by training or she pick up when she was young because she raised with the human. Sometimes that is when Mintra try to turn to her, she will speak like a, it's from my understanding, please don't hurt me. <laughs> And is it what is I heard? I heard she really aware of how she stay, and for Malai Thong she never show any aggressive. You can see that now. You can see the way that she very close to Malai Thong, and she really have touched her, put her head like the baby, put that against Malai Thong. For Minta, she not close like this. Even we introduced Minta first because we believe that Minta is it's more younger and more gentle. But finally that we found that someone will accept and adopt her as the mother. So ค่ะก็มีคนถามว่าเข้าใจที่ช้างพูดไหมนะคะ ก็น้องน้ำทิพย์เพิ่งมาอยู่นะคะ ก็เราพยายามจะทำความเข้าใจแต่จากการสังเกตอาการนะคะ น้องน้ำทิพย์จะมีความพูดที่ ภาษาพูดบางครั้งหลุดมาเหมือนคนภาษาคนไม่แน่ใจว่าตอนที่อยู่กับคุณลุงคุณลุงสอนน้องหรือเปล่าหรือว่าน้องจำคำพูดจากคุณลุงมานะคะมันเป็นคำบางทียืนฟังอยู่ก็ตกใจสะดุ้งเลยนึกว่าใครพูดกับเราเพราะว่าปกติแล้วจะแอบมาทุกวันมาแอบสังเกตพฤติกรรมน้องแล้วก็มาดูน้องว่าน้อง มีพฤติกรรมยังไงบางทีคำพูดของน้องเขาหลุดเข้ามาเนี่ย เราตกใจเลยค่ะอย่างเช่นมาอยู่กับตอนอยู่กับมินตาเหมือนน้องพูดบอกว่าโอ๊ย อย่าเหมือนกับบอกว่าอย่าทำน้องอะไรเงี้ยคือมินตาไม่ได้ทำอะไรค่ะแต่แค่มินตาหันมาปุ๊บเนี่ยน้องจะหลุดพูดออกมาเป็นภาษาเหมือนภาษาคนนะคะ ซึ่งบางครั้งก็ตกใจเหมือนผีหลอกเลยค่ะแล้วก็เราก็เลยน่าสนใจมากนะคะสำหรับน้ำทิพย์นี่เป็นช้างที่น่าสนใจ ว่าน้อง พูดได้จากการฝึกหรือว่าน้องพูดเพราะน้องอยู่กับมนุษย์มานาน ก็น้องจะมีการพูดนะคะอ้อน จะมีอาการของการแสดงออกเวลาตกใจก็จะอีกเสียงหนึ่งแล้วก็ เวลาอยู่กับ ช้างเหมือนกันนะก็จะแสดงออกมาหลายเสียงมากเลยนะก็ตอนนี้ทางเราเองก็ กำลังติดตามพฤติกรรมนี้อยู่นะคะแล้วก็ ทำการบันทึกนะคะบันทึกตลอดเรคคอร์ดตลอดเวลานะคะเพื่อ จะสังเกตพฤติกรรมน้องว่าน้องพูดสิ่งนี้ออกมามีอะไรแต่บางครั้งจะเห็นไหมคะว่าอยู่เฉยๆเนี่ย บางทีน้องก็จะตั้งคำถามเอาหน้ามาซบกับ แม่มาลัยทอง ก็ไม่เรายังน้องยังไม่มีพฤติกรรมนี้กับมินตรา หรือว่าพรสวรรค์หรือไหมไทยยังค่ะแต่น้องจะทำกับมาลัยทองค่ะ ก็เราก็ดีใจนะคะหวังว่าวันหนึ่ง แม่มินตาอาจจะเป็นแม่รับอันดับสองแม่มาลัยทองก็ขยับขึ้นมาเป็นแม่รับอันดับหนึ่ง ก็ต้องอยู่ที่น้องน้ำทิพย์เป็นคนเลือกแหละค่ะเราไม่สามารถไปบอกเธอได้นะคะว่าเธอจะเลือกใครก็ให้น้องน้ำทิพย์เป็นคนเลือกเองนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม เรื่องราวน้องน้ำทิพย์นะคะเดี๋ยวเราจะ นำเสนอมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราหวังว่าวันหนึ่งคงเร็วๆนี้นะคะเมื่อน้องได้แม่รับที่สามารถปกป้องน้องได้แล้วเราจะเอาน้องออกไปอยู่ข้างนอกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ